สวัสดีค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเบิ่งพริกในกระถางค่ะ อัปเดตพริกหน้าร้อนกันให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บักพริกบุ๋ม บุ๋มรดน้ำอยู่เด้ค่ะ มื้อเช้านี้เบิ่งแหน่ บ่ายมา ตาย ไหม้เลยค่ะ 43 องศา เบิ่งสภาพ ตอนบุ๋มปลูกแรกๆนะฟื้นโตดีเด้อค่ะ บักพริกก็ได้ประมาณอายุ 2 อาทิตย์ เพราะว่าบุ๋มก็เด็ดยอดแล้วเนาะ เบิ่งสภาพดินบุ๋มแหน่ค่ะ แห้งคอลอ ถอนเบิ่งต้นนี่ โอ้ยเนาะ เหมือนรากมันตาย มันเป็นดินใหม่เด้อค่ะ กระถางนี่นะ ดินใหม่โดยที่บุ๋มบ่ได้ผสมดินเก่าเพิ่มลงไป มันเป็นดินใหม่ ดินมันอาจจะร้อนเกินไปเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเจออากาศร้อนนี่แฮงคักเบิ่งน่ะ นี่หน้าดิน หน้าดินแห้งเข้าไปเป็น บ่แม่นน่ะ เนี่ย กระถางนี่เซรามิกนี่เป็นดินเก่าค่ะ เบิ่งแหน่ล่ะ อากาศร้อนจัด UV มันแรงค่ะพี่น้อง นี่ล่ะสาเหตุที่บุ๋มได้พรมน้ำไว้ กระถางนี่ โอ้ ดินอันนี้คือบ่อุ้มน้ำล่ะฮึ ดินบ่อุ้มน้ำ เบิ่งกระถาง เสียดายบักพริกเด้ สิได้กินบ่กับบักพริกปีนี้ ค่ะ สิปลูกใหม่มันคงสิบ่ทันค่ะ เพราะว่าหนาวมันจะมาแล้ว มีนาเมษานี่ก็เริ่มฝนละ เริ่มฝน เริ่มอากาศเริ่มเย็น เย็นจัดแล้วค่ะ นี่ โอ้ย ดินแหม ขนาดบุ๋มรดทุกเช้าทุกแลงเด้นี่ มื้อเช้านี่ก็รดไป บ่ายมาดินแห้งขอหลอเลย เบิ่งสภาพต้นพริกบุ๋ม คงจะได้ถอนถิ่มแล้วก็เอาดินไปปรุงใหม่ค่ะ เพราะว่าดินในกระถางน้อยๆแน่ๆนี่บุ๋มบ่ได้ปรุง เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ นี่เห็นบ่ ดินที่บุ๋ม กระถางที่บุ๋มปรุงบักพริกใหม่ค่ะ เอ้ย ปรุงดินใหม่ ดินเก่าผสมดินใหม่เนาะ เอาดินเก่ามาผสมดินใหม่ เบิ่งทางนี้บัดนี้ ดินมันคนละอันนี้กันบ่วะ บุ๋มก็สังเกตอยู่เด้ เนี่ย มาเบิ่งทางนี้ ดินร้านเดียวกัน แต่ว่าเขาผสมดินมาบ่คือกันบ่ หรือจั่งใด เอามาปลูกมันก็ฟื้นโตดีอยู่เด้ค่ะ ถ้าอุณหภูมิ 25 30 นี่ 44 45 องศามานี่ มึง เพลี้ยก็ลง มันจะถอนออกหมดเลยค่ะนี่ สภาพคือสิบ่ได้กินดอก สิจ่งไว้อยู่ดอก จักหาเลือกเบิ่ง อันใดเป็นตารอดบ่รอด สภาพ <laughs> บุ๋มก็สัมผัสดินเบิ่งแล้วเด้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินใหม่ที่เราซื้อมาใหม่เนาะ เอามือสัมผัสล้วงเบิ่งแล้ว เพราะว่าบุ๋มก็ผึ่งไว้เป็นอาทิตย์พู้นน่ะ ให้มันเย็น พอให้มันเย็นแล้วเอามาปลูกก็ฟื้นโตดีอยู่ พออากาศร้อนมานี่คือบ่ไหว แล้วดินก็บ่อุ้มน้ำพร้อม ในคลิปนี้บุ๋มก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ บุ๋มจะรื้อออกหมดเลย บุ๋มจะเก็บไว้ เดี๋ยวบุ๋มจะเลือกเอาค่ะ นี่ต้นใดที่มันแข็งแรงดี ต้นใดที่ตายไปใบร่วงใบโลนเบิด โอ้ แม่นดินอิหยังนี่ เฮาก็บ่รู้เนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอากาบบักพร้าวบัดนี้ สิเอาไปใส่กระถางใหญ่ กระถางใหญ่ที่บุ๋มเอากาบบักพร้าวไปรองหน้าดินเนาะ ไปคลุมหน้าดินไว้ อ้าย บ่ได้กินบักพริกอีหลีปีนี้ เหลือบ่กี่กระถางเอง ไปกันเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ